เหมือนเหมือนวิ่งประมาณยี่สิบสองพอดีครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
มีมีมีมันมีสี่ช่องอะ กำลังดูนี่อยู่
เร่งให้
เอาแบบใกล้ๆแล้วก็
มันมาอยู่ด้วยกันนี่แหละแล้วก็เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหยุดให้สักประมาณสี่สิบประมาณนั้น
นั่นนะ เหมือนคน
อ๋อมีผู้หญิงด้วย
ผู้หญิงเกี่ยวปะ
เอ็มมึงเรียบร้อยยังเนี่ย
เอ็มนะ
อ่าไปแล้ว
ประตูเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ้าว เป็นเดินไปเลย จะเอาภาพนิ่งหน่อยเดี๋ยว
ไปแล้ว
เอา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 มอไซค์ มอไซค์ที่อยู่ตรงนี้หน่อย
รอเส้นเลย
มันวิ่งไปทางไหนเนี่ย
เนี่ยวิ่งไปวิ่งไปไร่กล้วย
ทะเบียนรถ
มามาทางโน้นมาจอดนู่น
ไม่รู้เครื่อง อ๋อนั่นมันวิ่งขึ้นรถเก๋ง ข้างหน้ามีซูมไปถึงหน้าร้านนะคะ แต่ทีนี้รถเครื่องเข้ามาจอดอยู่ตรงนี้ไง
รถเครื่องจอดอยู่ไหนจอดอยู่หน้าร้านเลย
จริง
ไปทำมีดีมีร้ายนะเคยมีคดีอยู่นะ
ไม่ไหม คดี
สมัย
เหรอ
ไม่ช่วยเลยเนี่ย
อ่า
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ครับวิ่งออกไปตามอยู่ครับ
จริงอย่าไปทำเลย
แต่วิ่งไม่ทันดูไม่ทันครับ
ของพระ
ลายลายนี้ใช่ไหม
ใช่ลายนี้เลยค่ะ
ไป
แต่ก็จะมีห่วงพระไง สองสองห่วงอย่างเงี้ย
เออ
ผมขอถ่ายรูปไปหน่อยนะ
เอาของของ
เอาใหม่นะ ก่อน
วิ่งขยับอีกหน่อยให้มันชัดกว่านี้หน่อย
เอาของมาชัดกว่านี้อีกนะ
โอ้ชัดโอเค
นะ
โอเค
ชัดไหม
น่าจะโอเค ได้อยู่
พี่เจ๊เป็นไงบ้างสบายดีนะ
ผมเข้าพรรษาผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะคุยกับใครทั้งนั้น
อืม เหตุการณ์ฟังหน่อยเป็นไง
อืม
ฮะ
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
เหตุการณ์เป็น
ไม่ให้ให้เรายังไงอ่ะไม่มีอะไร แค่เขาก็เลือกของเนาะเลือกแล้วก็ พอดีมีลูก ปกติไปปิดประตูอยู่ปิดอยู่นี่อยู่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ปิดแล้วพอดีมีลูกค้าเข้ามาคนหนึ่ง น้องรู้จักกันก็เลยเปิดเข้ามา ทีนี้เขาก็ไป ใส่สร้อยเส้นหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มา ส่องกระจก เขาก็ส่องส่องดูเขาบอกเอ้าแฟนผมไปไหนเขาพูดอย่างเงี้ย ต่างคนต่างก็เราก็มองไปกับเขาด้วยเขาสักพักนึงเขาก็ไปเลยวิ่งออกไปเลย แล้วก็วิ่งตามแค่เนี้ย
ได้ไป แล้วได้ไปกี่บาท
สองบาทหนึ่งเส้น เนี่ยลายเนี้ย